4.1.2 ตัวชี้วัดนี้เป็นตัวชี้วัดใหม่นะคะ เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องลุงอธิบายให้ฟังนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวชี้วัด 4.1.2 นะคะ เป็นตัวชี้วัดใหม่นะคะ เรื่องเกี่ยวกับร้อยละของการรายงานข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษาตามแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษานะคะปพ.3 ของสถานศึกษาในสังกัดนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ผ่านระบบปพ.3 ออนไลน์นะคะ มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์และเป็นปัจจุบันนะคะ โดยเกณฑ์การประเมินที่จะได้ 5 คะแนนนะคะ การรายงานข้อมูลตามแบบ รายงานผล ผู้สำเร็จการศึกษาปพ.3 นะคะ ตามรูปแบบที่กำหนด และผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่อใช้จัดเก็บ แบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษาผ่านระบบปพ.3 ออนไลน์นะคะ ข้อมูลมีความถูกต้องนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์ และเป็นปัจจุบันนะคะ คิดเป็น80%นะคะ ของจำนวนการรายงานข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษาปพ.3 นะคะ ของสถานศึกษากลุ่มเป้าหมายนะคะ ในตัวชี้วัดนี้นะคะ รายงานผ่านระบบปพ.3 ออนไลน์นะคะ หรือทางเว็บไซต์นะคะ gpa.obec.go.th นะคะ /login นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องรายงานในระบบ KRS นะคะ
โอเค อันนี้ที่นิ่งไปคือเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หันมาพยักหน้ากับพี่แทนนะโอเคป่ะ
ค่ะ
ได้โอเค ตัวชี้วัดนี้เป็นตัวชี้วัดใหม่นะคะ ก็เลยต้องได้รับ ขอความอนุเคราะห์ท่านดร.ศิวกรนะคะ ได้ให้คำชี้แจงที่ชัดเจนมากขึ้นเพิ่มเติมนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะอาจารย์ศิวกรอยู่แล้วค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
เบาค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับผม
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะครับ ระดับนี้ได้อยู่นะครับตัวชี้วัดนี้นะครับถือว่าเป็นตัวชี้วัดที่ไม่ถือว่าไม่ใหม่อะครับในส่วนของการดำเนินงานนะครับแต่เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะครับในส่วนของ ซึ่งตัวชี้วัดนี้ครับเราเริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 นะครับผ่านระบบที่มีการรายงานข้อมูลปพ.3 ผ่านระบบ gpa.obec.go.th หรือปพ.3 ออนไลน์นะครับโดยกลุ่มที่รับผิดชอบของเขตนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มส่งเสริมกับกลุ่มนิเทศนะครับซึ่ง ในแต่ละตัวชี้วัด ในแต่ละการดำเนินงานนะครับตัวนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าดูจากสูตรการดำเนินงานนะครับก็คือจะดูจำนวนแบบรายงานนะครับที่จัดเก็บได้นะครับหารด้วยจำนวนแบบรายงานที่เป็นข้อมูลนะครับข้อมูลดิจิตอลทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขอไปดูในสไลด์ถัดไปนะครับไปดูขั้นตอนการทำงานนะครับผม ขั้นตอนการทำงานนะครับไอ้ตัวนี้เป็นโฟลของการทำงานตั้งแต่ปี 2563 นะครับ ถ้าเห็นจาก ในส่วนของโฟลแรกนะครับโฟลแรกก็คือในส่วนของส่วนที่1นะครับก็คือจะมีสถานศึกษานะครับจะทำการเตรียมชุดข้อมูลนะครับในส่วนของแบบรายงานตามแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษาปพ.3 นะครับ รายงานเข้ามาในระบบนะครับโดยหน่วยงานที่จะทำการตรวจสอบนะครับก็จะมีหน่วยงานเบื้องต้นก็คือในส่วนของระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับจะทำการตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลนะครับตามที่ระบบได้แจ้งนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดยังไงนะครับหรือระบบเรียกร้องเอกสารอะไรนะครับซึ่งหน่วยงาน สำนักงานเขตพื้นที่นะครับก็จะต้อง จำในส่วนของ การเรียกเอกสารจากสถานศึกษาและก็การแก้ไขของสถานศึกษาให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับและเมื่อดำเนินงานถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับก็ยืนยันมาที่สปท.นะครับสปท.ก็จะทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อดูว่าข้อมูลมีความถูกต้องครบถ้วน เป็นไปตามระบบแจ้งไว้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็จะเสร็จในขั้นตอนของส่วนที่1นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลที่เบื้องต้นซึ่งส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนฐานนะครับในส่วนของแบบรายงานที่จะตรวจสอบนะครับที่จะเป็นตัวฐานเวลาคิดคำนวณนะครับจะเป็นเป้าฐานไว้นะครับ ส่วนในส่วนที่2นะครับส่วนที่2เมื่อข้อมูลนะครับได้รับการตรวจสอบยืนยันจากสปท.แล้วนะครับสถานศึกษานะครับส่วนสำนักงานเขตก็ไปแจ้งสถานศึกษาว่าจะต้องดำเนินการยังไงนะครับก็จะต้องทำการปริ้นแบบ ข้อมูลนะครับตามรูปแบบที่ ระบบกำหนดมาให้นะครับหลังจากการตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็นำแบบปพ.3นะครับที่ซื้อจากองค์การค้านะครับปริ้นแล้วก็ลงนาม ผู้ร่างพิมพ์ทาให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงวันอนุมัตินะครับให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็สแกนไฟล์ภาพนะครับเก็บเข้ามารายงานเข้ามาอัปโหลดภายในระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสถานศึกษานะครับรายงานเข้ามาในระบบนะครับสำนักงานเขตพื้นที่นะครับก็ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยนะครับความ สวยงามด้วยนะครับดูว่าเป็นไปตามรูปแบบสามารถเห็นได้ชัดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นการจัดทำและก็แปลงเอกสารเพื่อจัดเก็บนะครับซึ่งตัวนี้เราจะจัดเก็บซึ่งเอกสารจะต้องมีความชัดเจนนะครับถูกต้องตามมาตรฐานที่ ระเบียบ ของกระทรวง DG ได้กำหนดไว้นะครับว่าคุณภาพของภาพเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นก็จะ ยืนยันและก็ส่งให้สปท.นะครับเพื่อทำการยืนยันและก็จัดเก็บข้อมูลนะครับซึ่งขั้นตอนหลักๆก็จะมีด้วยกันสองส่วนนะครับอย่างที่บอกก็คือส่วนแรกก็คือส่วนรายงานนะครับเราจะแปลว่าเป็นฐานในการดำเนินงานนะครับและส่วนที่2ก็คือเป็นตัวผลลัพธ์ที่เกิดนะครับซึ่งจะใช้ในการคำนวณนะครับซึ่งอย่างที่บอกก็คือเกณฑ์ผ่านนะครับระดับ5ก็คือ80%นะครับซึ่งในส่วนฐานตรงนี้นะครับเราก็จะ จัดเก็บนะครับต่อสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะตามซึ่งการจัดเก็บข้อมูลในปีนี้นะครับเนื่องจากจะเป็นในส่วนของการรายงานผู้จบปีการศึกษา 2564 นะครับซึ่งและดังนี้นางมีหนังสือจากสพฐนะครับโดยสำนักวิชาการนะครับก็ได้ ซักซ้อมนะครับในเรื่องของวันอนุมัติการจบของเด็กนะครับซึ่งในส่วนการจบของเด็กในปี 2564 นะครับก็จะให้ดำเนินการสถานศึกษาดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ 31 มีนาคมนะครับสำหรับเด็กที่จบพร้อมรุ่นนะครับในส่วนของกรณีที่2นะครับในส่วนของเด็กที่จบไม่สมบูรณ์นะครับหรือติดศูนย์รมสนะครับให้ดำเนินการ ซ่อมแซมและก็สอนเสริมให้ครบถ้วนนะครับภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็คือชุดข้อมูลที่เราจะเตรียมในส่วนของการดำเนินงานรายงานข้อมูลเข้ามานะครับในรอบนี้นะครับก็จะยึดตามปฏิทินที่ทางสพฐกำหนดนะครับ ส่วนสไลด์ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการชี้แจงนะครับให้กับ หน่วยผู้รับผิดชอบในเขตทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปฏิทินนะครับโดยคร่าวๆนะครับตอนนี้ระหว่างนี้นะครับถ้าสถานศึกษาอย่างที่บอกสถานศึกษาได้รับหนังสือจากการซักซ้อมจากสพฐแล้วนะครับก็ เขตพื้นที่อาจจะชี้แจงสถานศึกษาในส่วนของการดำเนินงานนะครับว่าให้จัดทำข้อมูลเพื่อรายงานข้อมูลเข้ามาในระบบนะครับภายใน 30 วันตั้งแต่วันที่อนุมัติผลการเรียนนะครับอย่างที่บอกก็คือเรามีซักซ้อมไปนะครับ31 มีนานะครับสำหรับผู้ที่จบพร้อมรุ่นและผู้ที่จบไม่พร้อมรุ่นภายใน 15 พฤษภานะครับหลังจากนั้นนะครับระหว่างตั้งแต่ส่งข้อมูลเข้ามานะครับสพฐนะครับแล้วก็หน่วยงานสพฐเองก็เริ่มทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับมีการถูกต้องนะครับสามารถดำเนินการได้เลยนะครับแล้ว จนมาถึงวันที่ 7 กับ 8 เมษายนนะครับก็จะมีการในส่วนของชี้แจงนะครับในเบื้องต้นก็คือจะชี้แจง ซักซ้อมความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 7 ถึง 8 นะครับ และก็วันที่ 5 ถึง 12 พฤษภานะครับคณะทำงานชุดของสพฐนะครับจะทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับในชุดที่ในส่วนของการรายงานตั้งแต่วันที่ 31 นะครับก็จะเริ่มตรวจสอบเป็นครั้งที่1นะครับจะเริ่มตรวจสอบข้อมูลนะครับในช่วง 5 ถึง 12 พฤษภานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เราจะดำเนินงานตัวนี้นะครับไปจนถึงรอบของคำรับรองนะครับซึ่งเราจะตัดรอบผลการดำเนินงานนะครับในช่วงของกันยานะครับในปี 65 นะครับซึ่งข้อมูลหรือชุดรายงานที่เราจะประเมินกันครั้งนี้นะครับเราก็จะเก็บในส่วนของแบบรายงานที่เป็นของระดับชั้นม.3 กับม.6 นะครับแบบปพ.3 ปพ.3 ปกับปพ.3 พนะครับ แล้วก็เราก็จะตรวจสอบเฉพาะในช่วงของระยะเวลาที่ดำเนินงานตัดรอบภายในกันยานี้นะครับแล้วก็จะตรวจสอบเฉพาะโรงเรียนในสังกัดเรานะครับในเขตพื้นที่ที่ดูแลก็จะเป็นในส่วนของโรงเรียนสังกัดสพทเองแล้วก็โรงเรียนของการศึกษาพิเศษนะครับที่นำรายงานข้อมูลเข้ามาให้เรารับรองนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ การดำเนินงานก็จะตัดตามรอบของส่วนการดำเนินงานจริงๆนะครับ ในส่วนของระบบไม่ได้มีการปิดนะครับ ถ้าสถานศึกษาพร้อมนะครับเขตพื้นที่ก็สามารถดำเนินการให้สถานศึกษารายงานเข้ามาได้เลยนะครับ แต่เราจะตัดรอบเฉพาะการรายงานข้อมูลเพื่อเป็นคะแนนให้กับทางกพลในส่วนของช่วงของการทำงานระหว่าง ตั้งแต่มีนาจนถึงกันยานะครับ ซึ่งเป้าหมาย based on นะครับที่ 70% ตรงนี้เราได้มาจากผลการดำเนินงานจากทุกท่านที่ทำในปีที่แล้วนะครับ ซึ่งทุกท่านในปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ อุปสรรคเยอะเหมือนกันในส่วนของระบบใหม่ แล้วก็ในส่วนของสถานการณ์โควิดหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งแต่ทุกท่านก็สามารถดำเนินการได้จนถึง70%นะครับ แต่ปีนี้ผมเอาเป้าหมายนะครับ ในส่วนของระดับ 5 ที่80%นะครับ
โอเค ประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ศิวกร
ครับผมมีข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามีข้อสักถามอะไร เดี๋ยวทางพี่แนทจะได้ประมวลผล แล้วก็ ให้น้องศิวกร ตอบในตอนท้ายนะคะ โอเค ก็รบกวน standby อยู่กับเราก่อนนะ ก็จริง ๆ แล้วตัวชี้วัดนี้นะคะ อาจจะดูใหม่สำหรับทีมที่เป็นคนรวบรวมตัวชี้วัด แต่ว่าในผู้ปฏิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดำเนินการโดยปกติอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราเริ่มที่จะก้าวสู่การเป็นระบบราชการ 4.0 โดยจัดทำเป็นปพ3ออนไลน์ เพื่อให้เกิดการสืบค้นแล้วก็เป็นฐานข้อมูลที่จะได้แลกเปลี่ยนกับส่วนราชการอื่นในอนาคตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกระบวนงานในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนต่างๆ หรือว่าการทำเบี้ยวัดผลเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่การเป็นออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค